สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับช่อง Bestiny นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ keyboard GMMK ทู นะฮะ ซึ่งเป็น keyboard Custom keyboard นะฮะ และเป็น gaming keyboard ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ผมต้องขอขอบคุณทาง Brand Identity and Innovation ด้วยนะครับ ผู้นำเข้าและก็จะจำหน่ายครับแบรนด์จากทาง Glorious นะครับที่ได้ส่งเจ้า keyboard ตัวนี้มาให้ผมได้รีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับเจ้า keyboard ตัวนี้เนี่ยมี สอง ขนาดนะครับขนาดที่ หนึ่ง ก็คือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ขนาดที่ สอง ก็คือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆเลือกลองเลือกตามใจชอบเลยนะครับมี สอง ขนาดนะครับก็คือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ตัวนี้มี สาม สีนะครับโดยสีที่ผมได้มารีวิวคือ black นะครับสีดำนะฮะโดยมีอีก สอง สีก็คือสีขาว white แล้วก็สีชมพู pink นะครับ เอาละฮะเดี๋ยวมาดูรอบตัวกล่องกันเลยนี่นะฮะ สกรีนไว้แบบนี้นี่ครับด้านข้างของ keyboard ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วตรงนี้นะฮะบอก Spec ของ keyboard นะครับตัวนี้นะครับ keyboard เป็นแบบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับมีทั้งหมด หกสิบเจ็ด คีย์นะฮะ layout แบบ เอ เอ็น เอส ไอ นะครับภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เป็น linear switch นะครับของ Glorious Fox linear switch แบบ P loop นะครับ P loop ก็คือเป็นแบบเขาที่ loop มาแล้วนะครับคือการ loop เนี่ยจะทำให้การกดเวลาเรากดเราคลิกเนี่ยมันมีความนุ่มลื่น แล้วก็มีเสียงที่ไพเราะยิ่งขึ้นนะครับเขาก็ lube มาให้เลยนะฮะแล้วก็ body นะครับตัวนี้ผมชอบมากนะ top frame เนี่ยเป็นแบบ Aluminum นะครับส่วน base เนี่ยเป็น เอ บี เอส นะครับคือ keyboard ที่เป็น Aluminum เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะราคาสูงกันมากๆนะครับตัวนี้ให้ top base มาเป็น Aluminum เลยคือดีมากๆนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็น compatible with ตัวนี้สามารถปรับแต่งได้กับ Glorious CORE แล้วก็ คิว เอ็ม เค นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ Full Modular Hot Swap นะครับก็คือสามารถ Hot Swap ได้นะครับแล้วก็ Keycap นะครับคือ เอ บี เอส Double Shot นะครับก็คือการฉีดพลาสติก สอง ชั้นเข้าด้วยกันนะครับทำให้เวลาเราการใช้งานเนี่ยมันแข็งแรงแล้วก็ทนทานยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าการเลือนของตัวอักษรเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากมากนะครับแล้วก็การใช้งานทนทานยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมีไฟ RGB ถึง สิบหกจุดแปด ล้านสีเลยทีเดียวนะครับทั้ง Backlight และก็ Side Light นะฮะต่อมานะครับเป็นตรงด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังก็บอกรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็การรับประกันนะครับตัวนี้รับประกัน สอง ปีนะฮะแล้วก็ราคาเจ้า keyboard ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยนะครับ อ่าครับเดี๋ยวเรามาดู keyboard กันเลยนะครับนี่นะฮะ keyboard ของทาง Glorious นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบ Double Shot นะฮะก็คือแบบเวลาใช้ไปนานๆเนี่ยมันไม่เลือนง่ายนะครับแล้วก็เวลาแสงไฟลอดผ่านเนี่ยมันจะสว่างชัดนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนะตอนที่เสียบต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับอ่ะมาดูตัวรอบตัวเครื่องนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับก็จะมีไฟ RGB ออกมาด้านข้างด้วยนะครับ ด้านข้างทั้งสองด้านเลยนะเท่มากแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นที่เสียบสาย ยู เอส บี ซี นะครับต่อเข้าเพื่อใช้งานนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับนี่เลย มีสกรีน Glorious ไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้สามารถเอาขึ้นมาเพื่อตั้งวางเพิ่มขนาดได้ คือ keyboard ตัวนี้ feel สัมผัสดีมากจริงๆนะ ทั้ง top plate เนี่ยที่เป็น Aluminum เนี่ยครับคือชอบมากนะครับ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนะครับ ก็คือไม่ได้หนักมากนะ สามารถพกพาได้นะครับ ตัวนี้โอเคเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ชอบเลยนะการสกรีนพวกคำสั่ง command ไว้ด้านล่างนี้นะครับ เราจะได้รู้ว่าแบบตรงนี้คือปุ่มอะไรอะไรง่ายยิ่งขึ้นนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงสวิตช์กันดูนะครับ นี่นะครับก็เป็นการ pre-lube มาจากโรงงานนะครับ เสียงก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ทั้ง stabilizer แล้วก็ทั้งปุ่ม switch นะครับที่เขา lube มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมชอบ feel การกดของ Fox Switch นะครับ คือมันมันนุ่มแล้วก็มันลื่นดีกดง่ายนะครับ แล้วก็พิมพ์เนี่ยพิมพ์เวลาพิมพ์นานๆเนี่ยไม่เมื่อยนิ้วด้วยนะครับ สำหรับปุ่มแบบ linear นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูของในกล่องกันก่อนนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันเลยนะครับ นี่นะฮะอุปกรณ์ในกล่องที่เหลือนะครับ ก็จะเริ่มจากตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ของทาง Glorious นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นใบไกด์นะครับสำหรับแนะนำ Glorious ต่างๆ อุปกรณ์ Glorious นะฮะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะ แล้วก็ต่อมานะฮะก็จะเป็นคู่มือใบคู่มือแผ่นคู่มือนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกันความชื้นด้วยนะ ตรงนี้ก็บอกขั้นตอนการใช้งานนะครับคร่าวๆไว้ด้านในนี้นะฮะ แล้วก็นี่ครับอุปกรณ์ด้านในก็จะมีที่เหลือก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่ดึง keycap นะครับ แล้วก็ที่ดึงสวิตช์นะครับ แล้วก็มีสายเพื่อใช้งานนะครับ ก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปต่อ keyboard กับ pc กันดูนะฮะ เอาละครับนี่นะฮะก็ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟก็ RGB ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะ คือตรงตัวอักษรเนี่ยลอดสว่างออกมาชัดเจนดีมากเลยนะครับดีมากๆเลยนะครับ ด้านข้างไฟก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากเลยนะ ไฟ RGB ไฟเนี่ยลอด แล้วก็ทางปุ่มเขาก็จะมีปุ่มฟังก์ชันด้านล่างนะครับ เวลาเราแบบว่าอยากเพิ่มเสียงลดเสียงเราก็กดปุ่มฟังก์ชันแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะครับ หรืออยากเปลี่ยนภาษานะครับ ปุ่มเนี่ยแบบ หกสิบห้า เนี่ย keyboard เขาจะตัดพวก F ออกนะครับ แล้วก็ตัวเปลี่ยนภาษานะครับ ตัวนอนอ่ะ เราก็สามารถกดฟังก์ชันแช่แล้วก็กดตรง อี เอส ซี ได้เลยนะครับ ก็จะเปลี่ยนภาษาให้เราได้นะฮะ สะดวกมากเลยครับเจ้าตัวเล็กนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองถอด keycap กับถอดสวิตช์กันดูนะครับ โดยที่เวลาที่เราอยากถอดสวิตช์กับ keycap เนี่ยเขาจะมีแถมตัว สอง ตัวนี้มานะครับ ก็คือที่ถอด keycap นะครับ แล้วก็ที่ถอดสวิตช์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยน เราจะเปลี่ยน keycap นะฮะ เราก็ถอด keycap ออกมานะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ดึง keycap ออกมาได้เลย คือง่ายมากนะครับ แบบนี้เลย เห็นไหมครับ ไฟส่องทะลุมาสวยงามมากเลยนะ คือไฟสว่างจ้ามากนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดสวิตช์ออกมานะครับ ผมเดี๋ยวถอดสายที่ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ออกก่อนนะ เราก็ใช้เจ้าตัวที่ถอดสวิตช์เนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็ดึงสวิตช์ออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ถอดออกมาแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ด้านในนะครับ จะเป็นแบบ ห้า pin นะครับ คือมี ห้า รูที่เราสามารถเสียบลงไปนะครับ ซึ่ง ห้า pin เนี่ยจะดีตรงที่มันจะแน่นหนายิ่งขึ้นนะครับ เวลาเราเอาสวิตช์แบบ ห้า pin มาเสียบนะครับ แล้วก็เราสามารถใส่สวิตช์แบบ สาม pin ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นแล้วแบบ plate แบบ ห้า pin เนี่ยคือดี มากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะสวิตช์ของเขานะครับก็จะเป็นของทาง Fox Switch นะครับของทาง Glorious นะครับก็จะเป็นแบบ สาม pin นะ ซึ่งเสียบกับแบบที่ต้องเสียบ ห้า pin ได้นะฮะก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ ตัวนี้จะ pre-lube มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ การ lube เนี่ยก็คือการที่เราแกะโครงสร้างด้านในของสวิตช์ออกมานะครับ แล้วก็เอาน้ำมันที่ว่าสำหรับทา keyboard โดยเฉพาะนะครับ มาทาด้านในทาพวกสปริงแล้วก็ด้านในของเจ้าตัวสวิตช์นะครับ มันจะทำให้สวิตช์เนี่ยลื่นยิ่งขึ้นเวลาเรากดปุ่มนะครับ แล้วก็เสียงที่ออกมาจะไพเราะยิ่งขึ้นนะครับ นี่แหละฮะคือใจสำคัญของ Key Custom Keyboard นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราประกอบเจ้าสวิตช์เนี่ยกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับเราก็กดเข้าไปนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วนี่นะครับเราก็เอา keycap ประกบเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เจ้าปุ่มกดของเจ้าตัวนี้นะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยนะ ซึ่งผมแนะนำจริงๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบอ่าไม่เคยใช้ภาษาอังกฤษเนี่ย ผมแนะนำว่าลองใช้ภาษาอังกฤษล้วนดูนะครับ มันจะช่วยฝึกเราในการพิมพ์ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มันสวยด้วยนะ ซึ่งมันดีมากๆนะ เวลาแบบเราจะพิมพ์ไทยเนี่ยเราก็จำได้เลยว่าปุ่มไหนตรงไหนเนี่ยมันคือตัวอักษรอะไรนะครับ ก็จะดีในการแบบฝึกหัดพิมพ์แบบโดยไม่มอง keyboard นะครับ แล้วก็เจ้า keyboard ตัวนี้สามารถ customize ปุ่มได้จากทาง คิว เอ็ม เค Software เลยนะครับ แล้วก็พวกไฟ RGB พวกนี้ก็สามารถตั้งค่าปุ่มต่างๆ แล้วก็ตั้งค่าไฟจาก Glorious CORE อีกด้วยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมลองมาเปลี่ยนปุ่มโปรไฟล์ไฟให้ดูกันนะครับ
ก่อนอื่นนะครับกดปุ่มฟังก์ชันนะครับแล้วก็ไปด้านซ้ายหรือด้านขวาเลยนะครับอ่ะไปด้านขวานะฮะก็จะเปลี่ยนนี่นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นแบบคลื่นไปเลยนะครับแบบสลับสีนะครับสลับโทนสีไปอีกอันนึงก็จะเป็นคลื่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าสีโทนสีใกล้เคียงกันนะครับต่อไปอีกนะครับจะเป็นอ่าโทนสีคนละสีนะฮะด้านบนกับด้านล่าง แต่ว่าเป็นคลื่นอันนี้คลื่นไปด้านนี้ อันนี้คลื่นมาด้านนี้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นแบบเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับสวยงามมากเลยนะต่อมานะก็จะเป็นแบบ breathing นะครับก็คือแบบสว่างแล้วก็ดับแล้วก็สว่างแล้วก็ดับนะครับอ่าต่อมานะครับตัวนี้จะเป็นแบบ solid นะครับก็คือจะค้างไฟอยู่แบบนี้นะครับโปรไฟล์แบบนี้นะครับเราก็สามารถไปตั้งค่าสีโปรไฟล์ต่างๆ ได้นะครับอ่ะต่อมานะครับจะเป็นแบบพิมพ์แล้วก็มีแสงขึ้นมานะฮะเป็นแบบแสงเนี่ยเราสามารถปรับสีของแสงที่แบบเวลาเราพิมพ์ออกมาได้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับอ่าพิมพ์แบบแสงขึ้นมาตามปุ่มที่เราพิมพ์ ตัวนี้ก็ไป custom ได้นะครับในโปรแกรม Glorious CORE นะฮะ ปุ่มคลิกเวลาคลิกนะครับก็จะสีแสงขึ้นมาเป็นแบบแถวๆนะฮะ แถวที่เราคลิกนะครับ คือสวยงามมากนะฮะ ต่อมานะครับ อ๋อ เป็นแบบไฟ เป็นแบบไฟดับ แล้วก็สว่าง ดับสว่าง เป็นแบบสีหลากสีนะฮะ เหมือนต้นคริสต์มาสเลยนะ เป็นแบบไฟสลับแบบหลอดไฟคริสต์มาส อ่าอันนี้เป็นแบบหลอดไฟคริสต์มาสขึ้นเต็มนะฮะ น่าจะเป็นแบบ solid นะ ก็คือเป็นแบบไฟหลากสีไม่ไม่ใช่ solid สิ เหมือนมันจะแบบเปลี่ยนสีอยู่นะ แต่ว่าเปลี่ยนสีเป็นบางปุ่มนะครับ ต่อไปนะครับ อ่า เป็นแบบคลื่นไหลขึ้นข้างบนนะครับ คลื่นสีไหลขึ้นข้างบน ต่อมาครับ โอ้โห เป็นแบบคลื่น คลื่นแรงเลยนะดูเลย ต่อไปครับ อืม เป็นแบบเหมือนแบบฝนตกเหรอ หรือว่าแบบหิมะตกนะครับ เป็นแบบไฟค่อยๆ ปุ่มตกลงมานะครับ ต่อมานะครับ โอ้โห เป็นแบบไฟกลับเข้ามาผสมแล้วก็ตู้มออกมา ระเบิดแล้วเนี่ย ตู้มมา โอ้โห เท่เกิน แล้วก็นี่เป็นแบบมาเป็นแบบเหมือนเหมือนสะบัดธงหรือเปล่านะครับ เป็นแบบเหมือนสะบัดธงเลยนะตัวนี้ ต่อไปครับ อ่า เป็นแบบสีแดงเข้มเลยนะ น่าจะเปลี่ยนสีได้นะตรงนี้ ต่อไป อ่า เป็นแบบปิดนะครับ ก็คือแบบไม่มีสีนะครับ แล้วก็กลับมาโปรไฟล์เดิมนะครับ ที่ที่แสงจะค่อยๆออกมาจากตรงกลางนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปข้างนอกทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับ โปรไฟล์แสงไฟก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกับการเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเกมกับเกม Valorant นะ
Taken down. Down and out. Who trained you?
One kill remaining.
เอาละครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเสียงพิมพ์แล้วก็ feel การพิมพ์งานนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราสรุปกันเลยเลยกันนะครับสำหรับเจ้า keyboard GMMK วี ทู จากทาง Glorious ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นทั้ง Custom Keyboard แล้วก็ Gaming Keyboard เลยนะครับ ใช้ได้ทั้งพิมพ์งานแล้วก็เล่นเกมเลยนะฮะสำหรับสาย Custom เนี่ยก็ปรับแต่งได้เยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเราสามารถ Hot Swap ได้นะถอดเปลี่ยนสวิตช์ได้ ยิ่งตัวนี้เนี่ยรองรับสูงสุดถึง ห้า pin นะครับ ซึ่งเราเปลี่ยนได้ทุกสวิตช์แน่นอนนะครับ ทั้ง สาม pin ห้า pin นะครับ แล้วก็ Keycap เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ตามที่เราชอบเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่ผมชอบชอบมากๆเลยนะครับ มีอยู่ สาม ตัวนะคือ หนึ่งนะครับสวิตช์ของเจ้าตัวนี้นะครับ Glorious Fox Linear พิมพ์นุ่มมากนะฮะ แล้วก็ลื่นมากเลยนะครับ ทั้งเล่นเกมแล้วก็พิมพ์งาน พิมพ์งานนานๆเนี่ยก็ไม่ปวดนิ้วด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ linear แล้วก็กดง่ายมาก เขา pre-lube มาจากโรงงานด้วยนะครับ ก็คือเขา lube มาให้แล้วนะครับ ทั้งเสียงเพราะแล้วก็กดง่ายนะฮะ แล้วก็ในการเล่นเกมนะครับ แม้ว่ามันจะไม่มี Rapid Trigger นะฮะ แต่ว่าการตอบสนองเนี่ยก็ดีเลยนะครับในการเล่นเกม หลังจากที่ผมไปใช้เล่นเกมมาดูแล้วนะฮะ คือผมชอบเลยนะ ตัวอย่างที่สองนะครับที่ผมชอบจากตัวนี้ก็คือวัสดุที่เขาทำนะฮะ คือการสัมผัสเนี่ยรู้สึกถึงความพรีเมียมเลยนะครับ เพราะว่า Plate เนี่ยข้างบนเนี่ยเขาทำมาจาก Aluminum นะฮะ ส่วนข้างล่างเนี่ยเขาจะมาจากพลาสติกนะครับ แต่ว่าเวลาเราสัมผัสเนี่ยก็รู้สึกถึงแบบว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมากเลยนะครับ เพราะว่ามันทำดีมากแบบกลมกลืนกันเลยนะครับ รู้สึกถึงความพรีเมียมมากเลยนะครับ แล้วก็มันมีไฟด้านข้างด้วยนะ เท่มาก แล้วก็อย่างที่สามที่ผมชอบเลยนะครับก็คือตัวไฟนี่แหละนะฮะ เวลามันมันลอดตัวอักษรแล้วก็แบบด้านข้างเนี่ยไฟมันชัดเจนดีมากเลยนะครับ เวลาปิดไฟเนี่ยคือแสงสวยงามมากเลยนะครับ โปรไฟล์ไฟเราสามารถเปลี่ยนเลือกได้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ผมอยากแนะนำสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหา keyboard สำหรับเล่นเกมหรือว่าแบบหา custom keyboard ที่มันทั้งเล่นเกมแล้วก็ custom ได้ในตัวเดียวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ผมอยากแนะนำนะฮะก็คือมีทั้งสองโปรไฟล์เลยนะทั้ง เก้าสิบหก แล้วก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการแบบปุ่มครบๆนะครับมีทั้ง numpad แล้วก็มีทั้ง F ต่างๆด้านบนนะครับผมก็แนะนำไปตัวนั้นนะแต่สำหรับใครที่ต้องการพื้นที่บนโต๊ะเยอะๆนะครับผมแนะนำมาตัวนี้เลยนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ใช้ดีเช่นกันนะครับแล้วก็สีนะฮะมีทั้งหมดสามสีนะครับมีสีดำสีขาวแล้วก็สีชมพูนะครับก็เลือกได้ตามชอบเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะก็ราคาเปิดตัวมันอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็สำหรับวันนี้ใครมีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ลิงก์เพจของทาง Glorious Thailand ไว้ด้านล่างนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเจ้า keyboard ตัวนี้นะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามกันมาเข้ามาได้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับ